มาค่ะ FC จ๋า แม่เพ็ญกะกลับมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องเป็นคลิปที่ 2 ของวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 ตรงกับวันศุกร์นะคะ หลังจากที่ได้นำเสนอแนวทางฮานอยรวมของพ่อเกรียงอาจารย์ไสวและสี่เซียนให้กับ FC ทางช่องเป็นคลิปแรกไปแล้วเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทุกคลิปด้วยนะคะ ส่วนคลิปที่ 2 ก็จะเป็นแนวทางลาวคักๆเนาะของสี่เซียนของอาจารย์ไสวและพ่อเกรียงนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ มาเบิ่งมาชมนำกันแล้วก็เบิ่งจบคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์รัวๆให้คนละ 3 ไลค์ 3 แชร์ให้แน่ค่ะ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางแม่เพ็ญก็ฝากแจ้งเตือนนะคะ ไปกับ FC ทางช่อง ให้ FC ทางช่องแชร์ต่อๆกันไปบอกหลายๆคนแน่ว่า ผู้ใดที่ติดตามทางเพจ Facebook ให้เลิกติดตามได้แล้วเนาะ เพราะว่าของพี่พหัสนะคะ ของพี่พหัสช่อง มันจะมีช่องพหัส channel พหัสหวยพหัส หรือว่าอีหยัง ทางเพจ Facebook ทุกช่องทางเป็นของปลอมหมดนะคะ ถ้าของจริงให้ FC ทั้งช่องไปเข้าไปติดตามทาง YouTube เนาะ ถ้ามีพี่มีน้องเห็นผู้ใดที่เบิ่งทางเพจ Facebook อยู่ ให้เขาเจ้าเลิกติดตามได้เลยนะคะ แล้วก็ให้เขาเจ้าบอกต่อๆกันแน่ กลุ่มก็บ่มีเด้อค่ะ กลุ่มในเพจ Facebook ก็บ่มีคือกันเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันระบาดแฮงค่ะ คนถูกโกงไปหลายแฮงค่ะเนาะ ฝากบอกได้เด้อ เป็นสะพานบุญให้กันนะคะ เนาะ ซอยกันไปค่ะ แม่เพ็ญกับพี่ประหัสก็บ่ฮู้แนวจะเฮ็ดเนาะ แจ้งความก็แจ้งไปแล้วนะคะ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้เนาะ เพราะว่าพวกนี้มันเก่งเหลือเกิน เฮารายงานช่องนี้มันไป มันก็ถูกบล็อกไป มันก็ตั้งมาอีกจั่งซี้นะเนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ FC ต้องซอยกัน แล้วก็มีสติก่อนจะเชื่อผู้ใดนะคะ FC อ่ะ ฝากด้วย มิจฉาชีพมันมาหลายทุกรูปแบบนะคะ มาค่ะ มาเข้าตัวเลขแนวทางของเฮาดีกว่าเนาะ มาเบิ่งผลงานของงวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมากันก่อนนะคะ เลข 6 ตัวผลลาวพัฒนาออกที่ 061 037 นะคะ 5 ตัว 61037 4 ตัว 1037 แล้วก็ 3 ตัวบน 037 2 ตัวบน 37 และ 2 ตัวล่าง 10 นั่นเองค่ะ กะมาเบิ่งค่ะ ของเซียนเชียงใหม่ วันที่ 16 ที่ผ่านมาวิ่งรูด 1 เม็ดเดียวนะคะ มานะคะ จับคู่ให้เข้าที่ 10 ตรงๆ ล่างของวันที่ 16 นะคะ ของเซียนเชียงใหม่เข้าเนาะ ของเซียนโคราชวิ่งรูด 0 เม็ดเดียว 0 มาค่ะ จับคู่ให้ 01 เลขออก 10 ล่างตรงๆ ตรงๆ ว่าซั่น ตัวกลับนะคะ FC เว้าผิดอีกแล้ว <laughs> ส่วนของเซียนอุดรวิ่งรูด 9 เม็ดเดียว บ่มานะคะ นี่ค่ะ 93 97 เลขออก 73 เนาะ ส่วนของพี่พหัสวิ่งรูด 1 กับ 0 กอดข้อกันมาค่ะ จับ ถ้าผู้ใดตัดเล่นนี่แม่เพ็ญบอกแล้ว ตัดเล่นก็จะได้ 10 นะคะ 10 ล่างนั่นเองเนาะ ก็ถือว่าเข้านะคะ FC แม่เพ็ญเคยบอกแล้วว่ามีอยู่ในชุดสามตัวก็เอาไปตัดเล่นกันแน่นะคะ ก็มาอีหลีเนาะ อ่ะ งวดนี้มาลุ้นกันต่อ เอายังของอาจารย์ไสว อาจารย์ไสวก็ให้มาเลขในชุดวินนี่ค่ะ จับคู่เข้าที่ชุดแรกเลยเนาะ ให้มา 01 เลขออก 10 นั่นเอง เข้า ของพ่อเกลี้ยง หลุดหมดเลยเนาะ ทั้งตัววิ่งตัวรูดและตัวจับคู่ มาเอาแนวทางของวันที่ 18 วันนี้กันเลยค่ะ สำหรับลาวคักๆ ของอาจารย์ไสว วันนี้เลขชุดวินมี 1 2 3 กับ 3 4 5 นะคะ จับคู่ชุด งวดนี้เลขชนกันที่ 3 นะคะ จับคู่ชุดสองตัว 12 13 14 15 23 24 25 33 34 35 และ 45 63 วันนี้อาจารย์ไสวก็ชอบ 3 เหมือนเดิมกับเหมือนกับฮานอยเลยเนาะ ก็ให้เพิ่นเน้น เพิ่นชอบสามคู่เน้นๆ ก็คือ 13 หรือว่า 31 กับ 33 กับ 63 นะคะ นี่ค่ะ เลขติด 3 ก็จะมี 23 34 35 นั่นเองเนาะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ไสวเด้อค่ะ เฉพาะเลขที่ติด 3 เพิ่นชอบส่วนตัวทั้งฮานอยและลาวนะคะ นี่ค่ะ ส่วนงวดที่แล้วเลขในชุดวินมานะคะ มาที่ 01 หรือว่า 10 ล่างนั่นเอง ส่วนงวดนี้อาจารย์ก็ให้เลขชุดวินมามี 1 2 3 3 4 5 เลขชนกันที่ 3 นะคะ จับคู่มี 12 13 14 15 23 24 25 33 34 35 45 และ 63 เนาะ วงกลมเน้นที่ 13 หรือว่า 31 33 แล้วก็ 63 36 นะคะ เนี่ยค่ะ อ่ะ มาต่อที่ของพ่อเกลี้ยง ส่วนของพ่อเกลี้ยงวันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 3 4 5 ชุดเน้นสองตัว 48 58 39 49 59 53 ชุดรอง 43 กับ 63 นะคะ ส่วนงวดนี้ ส่วนงวดที่แล้วของพ่อเกรียงหลุดนะคะ วิ่งรูดก็หลุด จับคู่ก็หลุดค่ะ สำหรับงวดนี้พ่อให้วิ่งรูด 3 4 5 นี่ค่ะ ตรงกับของอาจารย์ไสวเนาะ ชุดเน้น 2 ตัวมี 48 58 39 49 59 53 ชุดรอง 43 กับ 63 นะคะ เห็นบ่ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ของอาจารย์ไสวกับพ่อเกรียงค่ะ นี่ค่ะ เลขวิ่งรูดของอาจารย์เลขในชุดวินมี 3 4 5 เนาะ ของพ่อเกรียงก็มี 3 4 5 เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจับคู่พ่อเพิ่นจับใส่ตัวเลขสูงเนาะ ก็จะตรงกันที่ 43 กับ 63 นี่ค่ะ กับ 53 เนาะ ตรงกันอยู่ที่ 3 คู่เนาะ แคปหน้าจอได้กันหรือยังคะ ไปต่อค่ะ มาต่อที่แนวทางของพี่พหัสนะคะ ลาวคักๆ วันนี้วิ่งรูดมาเด่นที่ 0 รอง 5 นะคะ เด่นที่ 0 รอง 5 จับคู่ชุด 2 ตัว 04 06 54 56 เน้นที่ 06 ส่วนชุด 3 ตัวบน 506 เม็ดเดียวเนาะ นี่ค่ะ ส่วนงวดที่แล้วของพี่พหัสให้มาเนี่ยค่ะ เด่น 1 รอง 0 ตัววิ่งตัวรูดก็มาทั้ง 2 ตัวมาด้วยกันเลยเนาะ นี่ค่ะ ให้มา 015 ถ้าตัดเล่นก็ได้อยู่ 10 ท่างล่างนั่นเองเนาะ 0110 งวดนี้ก็ให้วิ่งรูดมาเด่นที่ 0 รอง 5 นะคะ จับคู่ให้มี 04 06 54 56 เน้นที่ 06 ส่วนชุด 3 ตัวบน 506 นั่นเอง มาต่อที่ของเซียนอุดรกันค่ะ สำหรับของเซียนอุดรวันนี้วิ่งรูดเด่น 1 รอง 2 จับคู่ให้มี 16 17 26 27 เน้นวงกลมที่ 16 ส่วนชุด 3 ตัวบน 617 เม็ดเดียวนะคะ ของเซียนอุดรค่ะ อย่าลืมตัดเล่นกันด้วยเนาะ ตัวเลขทุกตัวมันบ่แน่นอน ส่วนงวดที่ผ่านมาของเซียนอุดรวิ่งรูด 9 ตัวเดียว บ่มานะคะ หลุดค่ะ สำหรับงวดนี้วิ่งรูดมาที่เด่น 1 รอง 2 จับคู่ให้มี 16 17 26 27 เน้นวงกลมที่ 17 เม็ดเดียว ส่วนชุด 3 ตัวบน 617 เม็ดเดียวนะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ อ่ะ ได้กันหรือยัง ไปต่อนะคะ มาต่อที่ของเซียนโคราชกันค่ะ สำหรับแนวทางลาวคักๆ ของเซียนโคราชวันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 0 รอง 1 จับคู่ให้ชุดเน้น 08 09 07 แล้วก็ชุดรอง 18 19 และ 17 นะคะ ของเซียนโคราช ส่วนของวันที่ 16 ของเซียนโคราชเข้าที่ 01 เนาะ เลขออก 10 ชุดเน้นวงกลมด้วยเนาะ เลขออก 10 ล่างค่ะ ตัววิ่งตัวรูดเด่นตัวเดียวมาดีเลยเนาะ งวดนี้วิ่งรูดเด่น 0 เหมือนเดิมค่ะ มีตัวรองมาก็คือ 1 จับคู่ชุดเน้น 01 บ่แม่น ขอโทษ 08 09 07 แล้วก็ 18 19 และ 17 นะคะ เน้นที่ 08 09 และ 07 ค่ะ อ่ะ สุดท้ายท้ายสุดมาปิดคลิปด้วยของเซียนเชียงใหม่กันค่ะ สำหรับของเซียนเชียงใหม่วันนี้วิ่งรูดเด่น 9 รอง 1 จับคู่มี 90 93 11 13 และ 00 เน้นวงกลมที่ 90 กับ 93 นะคะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ มีติดเบิ้ลมาด้วยเนาะ งวดนี้จะเบิ้ลบ่เลขนี่ อ่ะ ส่วนงวดที่แล้ววิ่งรูด 1 เม็ดเดียว 1 มานะคะ จับคู่เข้าที่ 10 ตรงๆ ล่างนั่นเอง สำหรับงวดนี้ก็ให้มาวิ่งรูดเด่น 9 รอง 1 จับคู่ 90 93 11 13 และ 00 เน้นที่ 90 กับ 93 นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ได้แนวทางมาฝาก FC ทั้งช่องในคลิปนี้ทั้งหมด 6 สำนักด้วยกันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์รัวๆ ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ แจ้งเตือนไปด้วย ผู้ใดที่มีพี่มีน้องเห็นเขาเจ้าเบิ่งทางเพจ Facebook นะคะ บอกเลยว่าเป็นของปลอมนะคะ ให้ไปติดตามทาง YouTube ถึงจะเป็นของจริงนะคะ FC ของช่องพหัส Channel และพหัสคนเดิมนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เฮงๆ ปังๆ ขอให้แตกสามตัวตรงๆ แน่นะ จักเทื่อแน่นะเนาะ อ่ะ รวยๆ กันยกช่องนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ